สวัสดีปีใหม่ครับ บ้านมะเขือเทศแล้วก็ชาวสมาชิกทูไลฟ์ทุกคนนะครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้มีความสุข มีสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องตัวเองตั้งใจนะครับ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
เป็นอะไรคะ
หาเหาใส่หัว
อย่า
<laughs> อย่านะครับเอ่อความทุกข์อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ถ้าเกิดเราไปหาเรื่องมาใส่หัวของเรา สวัสดีปีใหม่ชาว Tomato คลับแล้วก็ชาว True Life ทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะฮะ
ขอให้ชาวทูไลฟ์ทุกคนและ Tomato คลับนะครับ มีความสุขในปีใหม่นี้ คิดสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทั้งปวง
เหมือนกันเลย
มาบีบซิ
ก็ขอให้สุขสันต์วันปีใหม่ทุกๆคน
อย่าตดเหมือนพี่
ดีค่ะหงสีนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆชาวทูไลฟ์ทุกคนเลยค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนเพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองค่ะ
เอาละค่ะ เนื่องจาก ไม่รู้ว่านี้เป็นเลิกเป็นลางอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ จะต้องเป็นลางดี ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขเหมือนกับปีใหม่ แล้วก็ใหม่ใหม่ใหม่มีอะไรแต่ของดีๆ ใหม่ ๆ ชีวิตดีๆ ปีหมูก็ให้ทุกอย่างง่ายและสะดวกไร้อุปสรรคให้เป็นเรื่องหมูหมูซะ เนี่ยค่ะคิดเอาแค่นี้ก่อนวันนี้นะไว้วันหลังจะมาอวยพรต่อ โอเค
ขอให้ชาว True Life มีความสุขมากๆ มากๆ มากๆ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ขอให้มีงานเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ ขอให้ชาว tomato ค่ะจงเจริญจงเจริญ
ก็สวัสดีชาว True Life นะคะ ก็โอพรค่ะบ้านมินิโฮมก็ ก่อนอื่นเลยก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับเพื่อนๆที่มินิโฮมนะคะ ก็ขอให้มี สุขภาพที่แข็งแรงทุกอย่างเลยนะคะสุขภาพร่างกาย สุขภาพใจ ไม่ว่าจะทำงานอะไรทำงานการอะไรก็ขอให้หมูหมูเหมือนกับปีนี้ปีสองพันเจ็ดปีหมูนะคะ แต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะสิ่งที่ไม่ดีก็ทิ้งไปแล้วกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาว True Life ทุกคน ก็ปีใหม่นี้ปีหมูหมูเนี่ยนะคะ <laughs> ก็ขอให้หมูหมูทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาแล้วก็สวยๆงดงามเหมือน นะคะ แล้วก็ ขอให้การงานชีวิตเจริญรุ่งเรืองขอให้คนรอบข้างนะคะ มีความสุ สุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ชาว True Life และ Tomato ของเรานะครับ Tomato คลับของเรามีความสุขในปี สองพันเจ็ด นี้แล้วก็ตลอดไป ใครรั่วก็ขอให้รั่วขึ้น ใครไม่รั่วก็ค่อยๆรั่วขึ้นมาทีละนิดนะครับ
สวัสดีปีหมูอุดอุดวันนี้ เป็นวันปีใหม่ ปีใหม่ของไทย ปีนี้เป็นปีหมูทอง ขอให้ทุกคนอ้วนเหมือนหนูหยกแก้มป่องคนนี้นะคะ happy happy ค่ะ
ก็ขออวยพรปีใหม่ให้นะครับกับ Tomato แล้วก็ชาวทูไลท์ขอให้มีความสุขมากๆในปีหมู แล้วก็ขอให้คิดสิ่งใดสมความปรารถนา คิดอะไรขอให้เป็นเรื่องหมูหมูไปหมด ให้เป็นเรื่องง่าย ๆนะครับ ขอให้ทุกสิ่งได้มาอย่างง่าย ๆ แล้วก็จดจำสิ่งดีๆเอาไว้ ตลอดปีครับ
แรกเลยก็คือรวยๆรวยๆแล้วก็ไปหาซื้อความสุขเอาแล้วกัน ใครว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ซื้อความสุขได้เนาะลองไปดูแล้วกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลทุกคนมีความสุขกันทุกๆคนทั้งใน True Life แล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แป๋วอ่ายายตัวป่วนนะคะ ปีใหม่แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอ่ามีความสุข แล้วก็ช่วงหลังๆนี้ไม่ค่อยได้เล่น True Life เลย แต่ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้บ้าน Tomato มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ กินอิ่มนอนหลับสมหวังทุกประการ แต่สิ่งที่จะสมหวังนั้นได้ต้องตั้งใจทำนะคะ
สวัสดีครับเอ่อชื่อเล่นเบสนะฮะ Happy New Year ครับ ขอให้ปีนี้มีความสุขมาก ๆ เป็นปีหมูทอง ขอให้ร่ำๆรวยๆครับ 新年おめでとうございます
สวัสดีครับ ผมติดนะครับ มือกลองวงมะลิเนื่องในวันปีใหม่ สองพันเจ็ด ปีนี้ก็ขออวยพรให้ชาว True Life ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในการงานที่คิดไว้ ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขออวยพรให้ชาว Tomato ทุกคนคิดฝันสิ่งใดอยากจะทำอะไรก็ขอให้มันสำเร็จลุล่วงไปนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับรวยจะได้แบ่งกันใช้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว True Life แล้วก็สมาชิกคลับ Tomato นะคะสำหรับปีนี้ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น อะไรที่หวังไว้ก็น่าจะสมหวัง
เรียนพ่อแม่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมนายนคู่นะครับณบ้าน True Life อีกแล้วนะครับขอให้สมาชิกบ้าน Tomato คลับนะครับ แล้วก็ True Life ทุกท่านนะครับ มีความสุขตลอดปีนะครับ เรื่องมันหมูก็อย่าทำให้มันยากนะครับ ปีนี้ปีหมูขอให้ง่ายทุกอย่างเลยนะครับ
ขอบคุณครับ